สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ ถึงฤดูกาลพอดีครับ ตี้หันอยู่นี่มี เห็นก่อครับ ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงเอาไปเยียะได้หลายอย่าง ก็คือทำแกงใส่ผักหวาน แกงเนี่ยก็น่าจะเบื่อจะก้ายแล้วครับ อันนี้ผมจะมาบอกวิธีการดองไข่มดแดงครับ มา ง่ายๆ เลยครับ รับรองดองออกมาแล้วก็รสชาตินี่สุดยอดครับ หวาน หอม โอ้ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ มาติดตามกันเลยครับ มา นี่นะครับ เกลือนะครับ สัก 2 ช้อนชานะครับ อย่าใช้เกลืออนามัยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกลืออนามัยนี่มันจะทำให้เสียนะครับ เสียเร็วนะครับ ต้องใช้เกลือเม็ดนะฮะ อันนี้ผมใช้ดอกเกลือนะครับ 2 ช้อนชานะครับ หอมขาวหรือกระเทียมสักสองหัวนะครับ ครับ กระเทียมกับเกลือที่ตำตะกี้นะครับ ใส่ไปเลยครับ ครับ น้ำต้มสุกนะครับ น้ำต้มสุกล้างครก ใส่ไปให้น้อยหนึ่งนะครับ ข้าวนึ่งนะครับ สักหัวแม่มือนะครับ สักปั้นมกอี้ปอละครับ น้อยเดียวปอละครับ ใส่นักมันก็จะส้มนักไปนะครับ นี่ขยำเข้ากันเลยนะครับ เบาๆ นะครับ เดี๋ยวไข่มดแดงมันจะแตกนะครับ บีเข้าก่อน นี่ เอฟ เอฟ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละครับ คลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ขนาดมันยังไม่ได้ใส่กระปุกยังหอมเลยนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาใส่กระปุกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โหลนะครับ หรือกระปุกที่มีฝาปิดนะครับ เอาใส่ไว้เลยครับ นี่ ปิดฝาครับ ปิดฝา 1 คืนมันก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เอาไว้ 1 คืน พรุ่งนี้เรามาเปิดพร้อมกันครับ ว่ามันจะหอมและลำขนาดไหน เดี๋ยวจะรีวิวผ่อนะครับ ครับ ตี้บอกกันไว้ วันนี้ผ่านไป 1 คืนนะครับ ดองไข่มดแดงครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันว่ามันจะหอมขนาดไหน ลำขนาดไหน จะรีวิวผ่อนะครับ ลงไปสวนมานะครับ มาชุดนี้เลย ลงไปสวนมาครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ โอ้โห หอม หอมฉุย หอมฉุย นี่ครับเพื่อนๆหอมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้พอ ท่ามกลางบรรยากาศข้างหลัง กินกับพริกขั่วครับ นี่ เดี๋ยว นี่ครับ โอ้โห กลิ่นหอมขนาดเลยครับ ดูนะครับ พริกขั่ว เข้ากันนะครับ เนี่ยพริกขั่วหรือพริกยางอ่ะกินกับดองไข่มดแดงเข้ากันดีขนาด รับรองครับสูตรนี้ลองมาเยอะพอนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับเนี่ย1 คืนก็ได้แล้วนะครับนี่ หวานมันหอม สุดยอดครับเป็นกินกับข้าวนึ่งนี่เหมาะขนาดนะครับเป็นเนี่ยพอนะครับรับรองว่าผิดหวังสูตรนี้รับรอง เด็ดครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะว่าจะมีเมนูจะเด็ดๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ